สวัสดีครับ วันนี้ผมก็มาพูดถึงมือถือรุ่น Samsung Galaxy Note 20 Ultra 5G นะครับ เผยสีใหม่เป็นสีทองแดง สุดพรีเมียม คาดว่าจะเปิดตัววันที่ 5 สิงหาคมนี้ มาพร้อมกับชิปตัวแรงเลย Snapdragon 865 จับคู่กับแรม 12 GB พร้อมกล้องหลังนะครับ 108 ล้านพิกเซล มาพร้อมกับเลนส์ Periscope ซูม 50 เท่า เป็นหนึ่งเรือธงนะครับในปี 2020 ที่มีเบาะแสหลุดมาอย่างต่อเนื่องสำหรับ Samsung Galaxy Note 20 Series ล่าสุดนี้นะครับก็มีภาพเผยออกมาเป็นสีใหม่เป็นสีทองแดง มาพร้อมกับปากกา S Pen เป็นสีเดียวกันเลยสีทองแดง ซึ่งมันสวยมากพรีเมียมกว่าเดิมนะครับ แล้วก็มีการเผยกล้องหลังมาให้ดูทั้งหมด 3 เลนส์เลย ซึ่งตัวกล้องเนี่ยจะนูนออกมาหน่อยนึงนะครับ มีเลนส์ periscope ด้วย ในเบื้องต้นนะครับ คาดว่าจะใส่เป็นชิปเซ็ต Snapdragon 865 มาให้ หรือไม่ก็จะเป็น Exynos 992 เดี๋ยวต้องรอติดตามมาอีกทีหนึ่ง อาจจะวางจำหน่ายบางประเทศนะครับ เป็น Snapdragon 865 อาจจะไปต่างประเทศ ของไทยเราอาจจะเป็น Exynos 992 เหมือนเดิมก็เป็นไปได้นะครับ จับคู่กับ RAM 12 GB แล้วก็เป็นระบบปฏิบัติการ Android 10 ด้วย ครอบทัดด้วย One UI 2.5 เวอร์ชันใหม่เลย และคาดว่านะครับจะมีการอัปเดต Android เป็น Android 11 ในสิ้นปีนี้ด้วยสำหรับกล้องหลังของ Samsung Galaxy Note 20 Ultra นะครับ คาดว่าจะมีกล้องหลักเป็น 108 ล้านพิกเซล ส่วนเลนส์ที่2เป็นเลนส์ Ultra Wide 12 ล้านพิกเซลนะครับ ยกมาจาก S20 และกล้องที่ 3 นะครับเป็น Periscope Telephoto ก็คือกล้องซูม ซึ่งจะให้ความละเอียดมาที่ 13 ล้านพิกเซล รองรับการซูม 50 เท่า ซึ่งจะลดลงจาก S20 Ultra นะครับ S20 เนี่ยมันจะซูมได้ 100 เท่า แล้วก็กล้องมีความละเอียด 48 ล้านเลย แต่ตัวนี้จะลดเหลือแค่ 13 ล้าน ซูมได้ 50 เท่า ครึ่งต่อครึ่งนะครับ ประมาณนี้ Samsung Galaxy Note 20 Series นะครับ คาดว่าจะเปิดตัวอย่างเป็นทางการวันที่ 5 สิงหาคมนี้ มาพร้อมกับรุ่นต่อยอดที่น่าสนใจหลายตัวเลย ไม่ว่าจะเป็น Galaxy Phone 2 นะครับ หรือจะเป็น Galaxy Flip 5G ตัวนี้ก็มาด้วย แล้วก็แท็บเล็ตอย่าง Galaxy Tab S7 และ Tab S7 Plus นะครับ จอใหญ่นะ มีจอเล็กจอใหญ่ด้วยนะ แล้วก็ Galaxy Watch 2 มาด้วย และยังไงก็ต้องขอขอบคุณ Thai Mobile Center ด้วยนะครับสำหรับข่าวสารที่ผมได้นำมา ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณมากเลยครับ